ชีวิตคนเราไม่ได้เป็นไปตามดวงดาว แต่ชีวิตคนเราเป็นไปตามการกระทำการใช้วิชาโหราศาสตร์อ่านลิขิตฟ้าและกำหนดชะตาชีวิตด้วยลิขิตตน จึงเป็นประโยชน์และสำคัญที่สุดสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนมกราคมมีจุดที่ต้องระวังดังนี้ ในช่วงวันที่ สิบหก มกราคมดาวประจำตัวลัคนาราศีพฤษภตรีโกณกับองค์พระราหู ยี่สิบสี่ องศา คนลัคนาพฤษภต้องระวังเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรง เจ็บคอ ประสาทตามีปัญหา ระวังคนหยาบคายมาสร้างปัญหาให้กับเรา การทำงานถ้าไปเจอคนที่อารมณ์ร้อนควรหลีกเลี่ยงหรืออดทน ต่อมาคือช่วงวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า มกราคม ระวังการเดินทางแบบไม่ทันตั้งตัว ถ้าต้องเดินทางไกลควรระวังสุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอ คนโสดในช่วงนี้ถ้าไปตกหลุมรักใครควรระวังให้ดีนะครับ ค่อยๆตัดสินใจ สำหรับคนมีคู่ระวังการทะเลาะกับแฟน ในช่วงปลายเดือนดาววาสนาลัคนาพฤษภเดินทางสัมพันธ์จรกับภพวินาศนะ ควรระวังการลงทุนใหม่ โปรเจกต์ใหม่ โปรเจกต์ใหญ่ อาจได้ไม่คุ้มเสีย ควรจะต้องมีที่ปรึกษา สำคัญที่สุดสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วและมีมือที่สาม ระวังถูกจับได้ ควรแก้ไขถือศีลให้เรียบร้อยสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในเดือนมกราคมนี้ควรจะนั่งสมาธิเป็นเวลา หก นาทีในทุกวัน และควรเดินทางไปถวายสังฆทานชำระหนี้สงฆ์ที่วัดราชนัดดาราม ท่านใดที่เคยดูดวง custom amulet เฉพาะพื้นดวงกับผม ในเวลาที่นั่งสมาธิ หก นาทีให้นำ custom amulet ของแต่ละท่านมาถือไว้และอธิษฐานจิตด้วยนะครับสำหรับอัญมณีหรือหินที่ควรพกติดตัวในช่วงนี้คือ หินสีแดงใสหรืออัญมณีจำพวกทับทิม red ruby เป็นต้นพิเศษสุดสำหรับวันนี้มีกิจกรรมเล่นเกมแจกตะกรุดมหาอุดณเศรษฐีปลุกเสกพิธีราชาฤกษ์ที่จังหวัดเชียงใหม่ สามารถร่วมสนุกรับตะกรุดได้ง่ายๆเพียงคอมเมนต์ด้านล่างตอบคำถามว่าในปีใหม่นี้ต้องการจะทำความดีอะไรให้ตัวเองบ้างสำหรับหนึ่งท่านที่คอมเมนต์ได้ถูกใจทีมงานมากที่สุดรับไปเลยครับ ตะกรุดมหาอุดณเศรษฐี แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ